Audio Jungle. Audio Jungle.
รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประวีณเชิงสะอาดผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด โรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัยตั้งอยู่เลขที่หนึ่งศูนย์แปดหมู่ที่สามตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัยเป็นโรงเรียนชั้นนำจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพสืบสานวัฒนธรรมไทยก้าวไกลเทคโนโลยีสู่สังคมอาเซียนตามวิถีพอเพียงปัจจุบันโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบแปดคนนักเรียนจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม คน ผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมาของนายประวีณเชิงสะอาดผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัยมีดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่หนึ่งการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งตอนที่หนึ่งระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่งด้านการบริหารสถานศึกษาและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาแผนปฏิบัติการโดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้องจัดทำพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพภายในและภายนอกสถานศึกษา มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี มีรูปแบบการพัฒนาเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู เพื่อแก้ไขปัญหาทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการช่วยเหลือผู้เรียนตามโอกาส เพื่อส่งเสริม พัฒนา ผู้เรียนและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรมโรงเรียน ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นคนดีมีความรู้ ตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ผ่านโครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชน และเครือข่าย มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประสานเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อมาเป็นกำลังในการพัฒนาโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากร เพื่อให้การบริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา สร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่นักเรียนและชุมชน ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าร่วมการอบรม และพัฒนาตนเองทางวิชาชีพ เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานต้นสังกัด และองค์กรภายนอก นำความรู้ที่ได้ไปบริหารจัดการ และถ่ายทอดให้กับครู และบุคลากรทางการศึกษา ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นายประวีณเชิงสะอาด ผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย ได้ตั้งประเด็นท้าทายในเรื่องการพัฒนากระบวนการติดตามนักเรียน เพื่อลดผลการเรียนมีเงื่อนไข โดยมีวิธีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ มีการรวมกลุ่มชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี วิเคราะห์ระบบปัญหา สภาพปัญหาด้านกลยุทธ์ การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนทางการเรียนรู้วิชาชีพครู ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู สรุปและเผยแพร่ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูร้อยละแปดสิบ เป็นผู้มีสมรรถนะ ด้านกระบวนการติดตามนักเรียน นักเรียนร้อยละแปดสิบ ผ่านเกณฑ์ และมีผลการเรียนที่มีเงื่อนไขลดลง เชิงคุณภาพ การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพทางการศึกษาของสถานศึกษา ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น ผลปรากฏต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาของโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย มีนักเรียนจบตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด และมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนส่วนใหญ่ได้รับผลการพัฒนา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนมีความต่อเนื่อง ยั่งยืน และส่งผลต่อผู้เรียนระยะยาว องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ดำเนินการโครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียง เป็นโครงการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ได้รับรางวัลดีเด่น องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายประวีณเชิงสะอาด ผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย เป็นผู้ที่มีความยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และผู้เกี่ยวข้อง มีจิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการบริหารโรงเรียนอย่างเต็มกำลัง และเต็มความสามารถ ผลสำเร็จของโรงเรียน รับโล่และเงินรางวัล โรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบที่หนึ่ง โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นหน่วยตรวจราชการติดตามและประเมินผลตามนโยบายตรวจราชการติดตามและประเมินผลนโยบายและจุดเน้นกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบที่สอง โดยนายธนากรดอนเหนือ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ผลสำเร็จของครูและบุคลากรทางการศึกษา นายภูสิทธิ์สอนสนาม และนางสาวลำพูนสิงขา รองผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย รับโล่รางวัล รองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษา ผู้ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า นางสาวจิราพรคนตรง ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีเยี่ยม ผลงานที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ผลสำเร็จด้านผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันบาสเกตบอลแบบ สาม คน ทัวร์นาเมนต์แห่งปี รายการ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ยู ที ซี ซี Championship สองพันยี่สิบสาม ชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีชาย ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันบาสเกตบอลแบบ สาม คน ทัวร์นาเมนต์แห่งปี รายการ ทรี เอ็กซ์ ที ยู ซี ที ที Championship สองพันยี่สิบสาม ชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีชาย ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในรายการศรีสะเกษโรโบติก สองพันยี่สิบสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในรายการศรีสะเกษโรบอติก สองพันยี่สิบสาม นักกีฬาบาสเกตบอล สามคูณสาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการแข่งขันในรายการสิริมงคลจูเนียร์ ณ โรงเรียนสตรีสิริเกศจังหวัดศรีสะเกษ นายสุภกิจยางนาม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับเก้า เป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในนามจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมการแข่งขันบาสเกตบอลประเภท สามคูณสาม กีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบแปด กาญจนบุรีเกม